สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ที่หนอนเจาะ เจาะตรงนี้ ใบหงิกใบงอมาก็หลายเดือนกว่าจะได้ ตอนนี้อายุแปดเดือนแล้วนะครับต้นนี้ ก็พอได้นะครับ ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ก็หลายเดือนหลายเดือน ทำมาหลายวันนะครับต้นนี้ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง